วันนี้จะมาบอกลัคนาราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภเกิดจากการผูกดวงชะตาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะ ราศีพฤษภเป็นธาตุดินนะคะ จะเป็นคนที่รักษาคำพูดนะคะ จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ค่ะ และเขามีพรสวรรค์ในด้านการหาเงินนะคะ เขาจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เขาเป็นคนที่หมุนเงินเก่งนะคะ เขาจะเป็นคนที่ขยันในการทำงานมาก เขามีความคิดที่ว่าลำบากวันนี้สบายในวันหน้าค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าเขาทำงานใช้แรงงาน เขาก็จะใช้แรงงานเยอะ แต่ถ้าเขาทำงานในการใช้ความคิด เขาก็จะใช้สมองคิดเยอะในการทำงานนะคะ เขามีคติอยู่ที่ว่าลำบากวันนี้สบายวันหน้าค่ะ เขาทำงานหนักวันนี้เวลาถึงเวลาในช่วงที่เขาจะพักผ่อนนะคะ เขาก็จะใช้ชีวิตให้คุ้มเหมือนว่าเขาลำบากมาในการทำงาน เวลาเขาไปเที่ยวหรือไปนี้เขาก็จะไปแต่สถานที่ดีๆ ถ้าเขาพักโรงแรมเขาก็จะพักโรงแรม5ดาว เพราะเขาคิดว่าเขาทำงานหนักมา เวลาเขาหยุดเขาก็จะใช้ชีวิตให้คุ้มกับในวันหยุดค่ะ ในเรื่องความรักเขาจะไม่ค่อยเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ เขาจะเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ เพราะเขาคิดว่าถ้าคู่เขาไม่ดีแล้ว เขาก็จะไม่ยื้อไม่รั้งแล้วก็ไม่ทนนะคะ เพราะว่าคนราศีนี้นะคะ จะเป็นคนที่หน้าตาดีไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ในตาเขาจะสวยค่ะ รูปร่างเขาจะดี หุ่นเขาก็จะดีนะคะ ในการแต่งตัวของเขาเวลาเขาออกงานสังคม เขาจะต้องดูดีสวยเลิศเชิดเลยนะคะ ในด้านอารมณ์ เขาจะเป็นคนที่อารมณ์โกรธง่ายหายเร็วนะคะ ถ้าเวลาโกรธขึ้นมาก็เหวี่ยงทีเดียว แต่ว่าประมาณผ่านไปสัก5นาที อารมณ์เขาก็จะลง เขาก็จะหายแล้วค่ะ คนลัคนาราศีนี้ภายนอกจะดูอ่อนโยนนะคะ แต่ภายในนี่เขาจะเข้มแข็งมากเลยค่ะ